เร็วเร็ว เร็ว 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 เชอรี่ ไหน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  ไหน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 ใครตัวเล็กใครชื่อตัวเล็ก ตัวเล็กไหนไหน ไหนครับไหน ไหนไหนใครชื่อตัวเล็กใครชื่อตัวเล็กเชอรี่ ไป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  ไป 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 ไปไม่สนใจกันเลยไหนใครชื่อเชอรี่ ม็อบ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  ม็อบม็อบม็อบสิ ไหนใครชื่อเชอรี่ ไหนใครชื่อเชอรี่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  เชอรี่ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยเก่งมาก ขอมือหน่อยเก่งมาก ขอมือข้าง ขอมือข้างนึงแล้วอ้าวไม่ฟังละ โอ้โง่จัง